สวัสดีค่ะ ตอนนี้กิ่งก็อยู่ที่หน้า เอ็ม ซี จี Hall The Mall โคราชชั้น สาม แล้วนะคะ กับงาน The North East International Motor Show ครั้งที่ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวภายในงานมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตามกิ่งไปชมกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธแรกเลยนะคะ จะเป็นบูธ Honda ค่ะ Honda ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง จะเป็นตัว เอช อาร์ วี ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัย แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะคะ มีลำโพงให้ถึง แปด จุด แล้วก็ที่ชาร์จแบบไร้สายด้วยนะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาชมได้ที่บูธ Honda เลยนะคะ ตอนนี้กิ่งก็อยู่ที่บูธที่สองแล้วนะคะ ก็คือบูธเคียเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือเป็นรถที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะให้พี่พิตตี้แนะนำนะคะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้อนรับเข้าสู่บูธเกียร์นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทเกียร์เทพนครนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะภายในงานมอเตอร์โชว์โคราชค่ะนะคะสำหรับบูธเกียร์ของเรา ก็มีสำหรับเกียร์คานิวอลคันนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่นี่เลยนะคะ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นภายในงานของเรานะคะ ก็จองภายในงานจะได้รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ดอกเบี้ยสุดพิเศษ แล้วก็ส่วนลดของแถมอื่นอีกด้วย จริงๆนะคะ ที่บูธกิจกรรมของเราเนี่ยนะคะสำหรับเกียร์คานิวาลเนี่ยจะมี สอง รุ่น นั่นก็คือ อี เอ็กซ์ แล้วก็ เอส เอ็กซ์ แอล แต่ว่า เอส เอ็กซ์ แอล เนี่ยมาไม่ทันในงานมอเตอร์โชว์โคราช แต่ว่ามีที่กรุงเทพ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจก็สามารถจองภายในงานของเราได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บูธเคียร์เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับทางเลือกนะคะกับ เอ็ม พี วี สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะจากเกียร์นะคะ ภายใต้บริษัทเกียร์เทพนครนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธรถยุโรปนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเบนซ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่พิตตี้มาแนะนำโปรโมชั่นและรายละเอียดรถนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ที่บูธเบนซ์นะคะ เจอกันกับพุตานนะคะ วันนี้ตันก็อยากจะมาแนะนำนะคะ แคมเปญดีๆ จาก Mercedes-Benz นะคะ และตอนนี้นะคะตันก็ยืนอยู่ที่ จี แอล ซี ค่ะ โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ The best ของ Mercedes-Benz เลยที่ตันอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าต้องออกแล้วแหละ แล้วราคาก็สามล้านหกกว่าๆนะคะ ราคาเริ่มต้นนะ แล้วตอนนี้นะคะเป็นปลั๊กอินไฟฟ้านะคะ ซึ่งชาร์จไฟบ้านได้แล้วก็เป็นตัวเครื่องเบนซินนะคะ ตัวเครื่อง สองพัน นะคะ แล้วก็ยังมีภายในนะคะที่กว้างขวางอีกด้วยค่ะ ประกันภัยนะคะฟรี หนึ่ง ปีนะคะ หรือจะเลือกเป็นผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน หรือว่า สี่ ปีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถมารับชมได้ที่บูธเบนซ์เลยนะคะ วันนี้ Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกพรีเมียมได้นำสินค้าและโปรโมชั่นดีๆ มาฝากที่งานมอเตอร์โชว์โคราชนี้ ซึ่งฟิล์มเซรามิกของเราเป็นฟิล์มที่มีคุณสมบัติป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี สี่ร้อย ป้องกันแสงสีฟ้า blue light และป้องกันรังสีอินฟราเรดได้สูงสุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวกิ่งพาไปชมรถตัวจริงที่ติดฟิล์มเซรามิกของเราตามมากันเลย ดูจากภายนอกนะคะ ดำเข้มสปอร์ต เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในเคลียร์ชัดทัศนวิสัยดีเยี่ยมทั้งกลางวันและกลางคืนไม่รบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด และยิ่งกว่านั้นนะคะ ยังรับประกันตลอดการใช้งานนาน สิบ ปีเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดฟิล์ม Ultimate ของเรานะคะ สามารถมาชมที่งานได้นะคะ มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ